ตัวอึ่งตัวนี้พุ่นน่ะ
ไม่ใช่อึ่งอ่าง
เอ้าไม่ใช่อึ่งอ่างนี่อึ่งเผาเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
มันไม่มีลาย
เอ้ามันไม่มีลายเออมันไม่มีลายเขาเรียกอึ่งปกเผาอึ่งปากขวด
มันเรียกว่า
พุ่นน่ะ
อึ่งพอง
ยี่สิบโลสิกินบันไดเนี่ยมันแอบไว้เห็นไหมเนี่ย มันอยู่ในดินเห็นไหมเนี่ยเอ้ยอยู่ซื้อก็ได้กินตัวนี้
ตัวนี้ยัง
<laughs> ตัวนี้ยังห่วย มันเป็นอะไรมันกินไม่ได้เหรอ
ก็นี่ไง
มันตัวใหญ่ยังเนี่ย
ตัวใหญ่แล้วแล้วก็
ตัวใหญ่แล้วป้าโธ่
เฮ้ย
อ่ะว่าบ่ได้กินเนี่ยมันใหญ่เกินบาดมีตัวใหญ่แท้ห้าตัวโลว่าซั่นโอ้ยมากินแม่มดอกห้าตัวโล
กินไม่ได้ก็นี่
แล้วก็ไปไต่มันคือบ่ห้าตัวโลนี่คือยี่สิบตัวโลพุ่นเขาเจ้าไต่มาละห้าตัวโลแล้วว่าซั่น
แล้วก็
ห้าตัวหกร้อยว่าติโอ้ย
ถ้ามันเป็นแบบนี้เลย
อันนี้ใครอยู่ห้าตัวสองร้อย <laughs> มีเท่าใดก็ซื้อเบิดปีละพี่น้องเอ้ยบ่ไปไต่ดอก เอามีแต่ขี้ดินตัวนี้มันไต่น่ะ
ก็นี่ไงอันหน้าเป็นเป็นแบบนี้แหละ
แล้วมือของข่อยมันคักกว่านี้บัดนี้ฮ้องโอกอากโอกากเนาะมันก็เล่นอย่างเดียว เขาเรียกว่าอะไรนี่
คางคก
คางคกห่วย
เรียกว่าอึ่งอ่าง
คางคกสิมันไม่ใช่ มันไม่มีลาย
เฮ้ย
<laughs> น่านกัดคนเลยเด้อใครล้วงไปให้มันกัดนิ้วขาดไปเลยนะต้องหลอกแบบนี้หลอกเด็ก กัดเลยกึบไปเลยนะไม่กล้าจับหรอกกล้าไหมฮะกัดแน่ๆแหละใครไปเล่นมันมันกัดเลยพ่อสั่งมาแล้วใครเอามือไปล้วงให้มันกัดเลยนะเป็นได้บัดคักบ่
อันนี้คือ
ยังเฮ็ดหยังกูกูก็ซ่าอยู่นี่โอ้ยว่าอยู่อึ่งไปใส่เบิดว่าซั่นก็มาร้อยหุ่นเต็มหม้อหนึ่งบ่นี่ห้ากิโลหุ่นก็เฮ็ดโพดแท้ต้มทีละห้ากิโลพุ่นนะสิกินจั่งใดเบิดบ่ได้ประกาศขายบ่เอาก็วางไว้ในซั่นดอกมันก็หนักซั่นดอกโอ้ยเนาะเอ้ยไปถือไว้เฮ็ดหยังเออ อือ ชามกะละมังน้อย ห้ากิโล โอ้ สี่แล้วนี่ โอ้ หนักอีหลีเนาะ นึกว่าซื้อได้มันบางคนได้แค่สิบตัว บางคนได้นี่ มันแล้วแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ ตัวมันไข่ๆเนาะพี่น้อง อืม ขาสี่กูดูกี่เด็ด โอ้ บ่กล้ากินดอกเด้อ ความบ่ทันได้สุก <laughs> คันสุกแล้วสิคักเติบอยู่ นี่มาล้างเมี่ยงอีกเด้อบัดนี้ โอ้ หลายขั้นตอนเนาะ ล้างอีกพุ่นติเดี๋ยวนี้ ฮะ
ล้างตัวบ่ล้างเฮ็ดหยังมัน
อ๋อ ก็เฮ็ดเขาบ่ล้างก็ต้มกินเอาเด้ข้อย บ่เฮ็ดคือไทยเด้ก็ถิ่มใส่หม้อก็กินโลด หม้อฟดบกๆ ใส่น้ำปลาใส่กินโลดเด้ มีใบบักขามอ่อนบ่ล่ะ
มีครบทุกอย่าง
บ่ โอ้ ดีแท้ ใครอยู่บ่ได้ยากข้อยไปหาอีก
ย่างในตลาดมาซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
เออ รู้จักซื้อมาแหน่ นี่ยากแต่ข้อยหลาย
นี่เราไปหามาแต่ไส
ตัวนี้บ่มีเด้อ อันนี้บ่มีเด้อ หมอปลูกไว้เบิดซุอย่างแล้ว ต้นเงินต้นทองต้นหยังมาอันนี้ก็ปลูกไว้ โอ้ย แม่นบ่น้อนี่ <laughs> สิบ่ล้างอยู่สองชั่วโมงก็บ่แล้วดอก <laughs> พี่น้องเอ้ย ผู้ใดพาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ เสียข้อยนี่ มันเมียกอิหยังมัน มันเป็นหนังอ่อนมันตัวนี้ โอ้ย บ่แซ่บแล้วตัวนี้ โอ้ สูตรไผสูตรมันพี่น้อง เขาย้านบ่เห็นตัวมันย้านบ่แม่นอึ่งว่าซั่น อื้อ โกโดเกเดอยู่บัด ปาด มีแต่ตัวหนักๆ เอ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ หลายโพดยี่สิบโลกินจั่งใดไว้บัด อย่าบอกนะต้มเท่าเดียวห้ากิโลไปเลย โอ้ ได้กินเบิดปานนั้นข้อยกินคนเดียวก็สามโลหนึ่ง <laughs>